วันนี้มาเดินทะเลนะคะ Sausset les pins แถวบ้านค่ะ อากาศหนาววันนี้ 1 องศาค่ะ คุณลูกชายนะคะมาปั่นจักรยานก็วันนี้อาการดีขึ้น ก็ไม่มีอาการอาเจียนก็เลยพามาปั่นจักรยานเหมือนเดิมวันนี้มีแดดนะคะวันนี้มีแดดอากาศเย็นเหมือนเดิมค่ะ คลื่นน้ำทะเลตรงนี้น้ำเขียวสวยเลยนะคะ ช่วงของเทศกาล Les Fêtes de la อะไรเนี่ย อ่านไม่ออกแต่ว่าเกี่ยวกับ อาหารทะเลนะคะ วันนี้เขาจัดงานนะคะ ก็จะมีเทศกาลของการทาน อาหารเป็นเกี่ยวกับ seafood ก็จะมีคนมาทานเยอะจัดงานนะคะ ที่นี่จะเข้าไปดูกันค่ะ ดูจากจุดนู้นนะคะ ประชาชนมานั่งทานกันเยอะ แล้วก็ มีขาย อาหารทะเลoursinades นะคะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงเทศกาล ของขายเยอะมาก มีนี่อันนี้ด้วยนะคะ macaron นะคะ ราคา 10 ยูโรนะคะ ต่อ 1 กิโล อันนี้ 12 ยูโร ต่อ 1 กิโล oursinades นะคะ oursinades 14 ยูโรนะคะ ช่วงเทศกาลของฝรั่งเศสเลยค่ะ ราคาก็จะมีตามนี้นะคะ มีกุ้งด้วย ประชาชนก็จะมานั่งทานอาหารกัน คนเยอะนะคะ ก็เลยไม่สามารถเข้าไปถ่ายทำภายในได้ต่อคิวกันยาวเลย มีมาการอง สีสันน่าทานมาก
Alors c'est de la vraie fraise dedans, c'est de l'extrait. Et donc ce que j'explique à ces messieurs dames, c'est pas tant qu'il est fait à la main.
ต้องหลบมุมมาถ่ายตรงนี้นะคะ โอ้แม็กซี่
<laughs>
ดักก็อันนี้มีให้ชิมด้วยนะคะ
The real macaron.
เอ้ยแล้วก็ <laughs> กินฟรีเราชอบค่ะ
C'était 15,40.
ราคาตามนี้นะคะเพื่อนๆ 5 ยูโรต่อ100 กรัมนะคะ เฮบง เดี๋ยวเรากลับมาดูใหม่นะคะ สามีกับลูกก็ปั่นจักรยานไปส่วนเราก็ เดินเก็บภาพเหมือนเดิมค่ะ เวลาเรามีงานเราก็จะจับ โทรศัพท์ถ่ายรูปสมูทตี้ก็มีนะคะ คล้ายๆกับหลุมขนมครกแต่ไม่รู้คืออะไร มันเป็นขนมในครกเหมือนกับเมืองไทยขนมครกหรือเปล่าเอ่ย ต้องรอเขาทำก่อน คนเยอะมาก ชีสนะคะ ชีส มี วงดนตรีอะไรเนี่ย มีดนตรีด้วย ขอย้ายกลับมาอยู่มุมนี้ อันนี้ก็จะเป็น ประเภทซาดีนปลานะคะ
Si vous en faites trop, le morceau sera trop gros. Par contre, faites-en pour la semaine, regardez.
อันนี้คือการสาธิต
Alors j'ai terminé avec
การใช้อุปกรณ์
l'échalote.
ครัว <laughs> นี่คืออันนี้นะคะ
Ça, c'est l'échalote qui est le plus important, vous allez voir pourquoi. Je la mets ici et je fais. Il fait froid, je la lève j'ai reçu. C'est vrai quand on parle, on est là, des fois, avec ça vous dites. Le plus important ici,
ปุ๊บ
tu vois,
ละเอียดเลยเห็นไหมคะ
c'est que j'enlève ça. Ceci,
อัตโนมัติ
comme ceci.
ดีมาก
Et si je mets ça pour mélanger, je mets du vinaigre, c'est du pain, ça. C'est pour ça que vous avez ici ce petit livre. Si vous savez jouer entre les deux.
อันนี้พวก ผลิตภัณฑ์น้ำผึ้งนะคะ ด้านนั้นก็จะเป็นในเรื่องของ เครื่องประดับ เจออ้าว มูลสัตว์ของสัตว์อะไร <laughs> ทานอาหาร ชอบมากคือตก เป็ดแล้วก็ได้ของรางวัลจากสิ่งที่ตกได้นะคะ ของเล่นเหมือนเดิม ปั่นจักรยานต่อดูทะเลชมวิวพลางๆก่อนนะคะ มาโซนตลาดนัดนะคะ ก็ตลาดนัดแบบไทย ที่จะมีแหล่งช้อปปิ้งทุกวันอาทิตย์นะคะที่ Sausset les pins นะคะขายเสื้อผ้า ผลไม้ของทานค่ะจะกลับบ้านแล้วนะคะของไก่ด้วยนะคะไก่กับ pommes de terre นะคะราคาอยู่ที่ 16.90 ตอนนี้ค่ะอยู่ที่ซื้ออาหารทานนะคะอันนี้จะเป็นเหมือนข้าวผัด วิ แล้วก็จะซื้ออันนี้นะคะแหนมนะคะไปทานนี้8 ยูโรนะคะแล้วก็มีอันนี้ด้วย มื้อเที่ยงวันนี้ค่ะ กาบก็จะมองกลุ่มคนนะคะนั่งทานกันอร่อยเลยค่ะเม่นทะเล